สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพธิชาแนลนะครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรอีกรอบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาให้แนวทางความรู้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่ เพิ่งเริ่มทำนานะครับ ต้องใช้คำนี้นะครับสำหรับแปลงนี้เรามาอยู่กันที่แปลงข้าว 5451 นะครับ หรือว่าเป็นข้าวจัสมินนะที่หลายๆคนรู้จักหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหอมพวงเวียดนามนั่นเองนะครับ เป็นข้าวที่หุงกินอร่อยมากๆเลยนะหอมนุ่มนะครับไม่แพ้ข้าวหอมมะลินะครับแต่ความหอมเนี่ยอาจจะสู้มะลิไม่ได้นะแต่เป็นข้าวนาปังที่ผมเชื่อได้เลยว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในการ กินนะครับ นี่ครับสำหรับแปลงนี้นะจะเห็นความเบาบางนะครับผมจะเห็นความเบาบางก็คือ ผมใส่ไป25กิโลต่อไร่ถ้า FC ที่ติดตามผมมาโดยตลอดจะรู้เลยว่าผมเป็นคนชอบหว่านข้าวบาง แต่ให้ท่านจำภาพตอนนี้ไว้ดีๆนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ20วันหลังจากนี้ท่านก็จะไม่เห็นแล้วนะครับช่องว่างเนี่ยจะไม่เห็นน้ำนะเพราะเขาจะแตกกอติดกันหมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ นี่เลยครับผม การพ่นยาครั้งที่หนึ่งเดี๋ยวจะมาดูว่า ผมใส่ตัวยาชื่ออะไรบ้างนะเพราะว่าผมบอกเลยว่า ผมบอกหมดทุกอย่างนะครับผม ในการทำนาหนึ่งรุ่นโดยไม่มีกั๊กนะครับผมโดยไม่มีกั๊กโดยไม่มี การ แอบซ่อนความรู้ต่างๆใช้อะไรบอกอย่างนั้นนะครับแล้วพี่น้องเกษตรกรก็เอาไปทำตามก็ ใช้ได้ผลทุกคนนะครับ วันนี้ก็ทำการใช้รถนะครับ เห็นไหมรถวิ่งเหยียบข้าวนะครับก็หลายคนก็บอกว่า มันเสียหายไหม ผมตอบตรงๆเลยครับว่า เสียหายครับผม แต่ รอยเนี้ยเราจะใช้ยันเกี่ยว ตอนนี้เราจะเห็นเป็นรอยอย่างนี้นะเดี๋ยวอีกประมาณสักข้าวอายุ1เดือนเนี่ยเราจะมองไม่เห็นรอยเลยครับ เพราะว่า มันจะเป็นเหมือนรางรถไฟอ่ะแล้วไอ้ตรงที่ข้าวที่ว่ามันโดนเหยียบเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอนะครับแตกกอติดกันหมด เราก็จะมองไม่เห็นร่องรอยรถแล้วรอยล้อรถเนี่ยแล้วมันเป็นล้อเกวียนนะครับผมมันเป็นล้อเกวียนเนี่ยระยะห่างเนี่ยมันก็จะเท่ากับ การทำนาดำ นะครับการปักนาดำอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้ว่าเป็นรอยทั้งแปลงนะครับก็คือเป็นแค่เป็นช่วงๆเฉยๆนะครับเนี่ยเป็นช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ มันก็ไม่ต่างกับนาดำนะนาดำยังได้ผลผลิต100 กว่าถังอย่างเงี้ยไอ้ตรงเนี้ยนานๆจะเจอสักจุดหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีผลผมบอกเลยถ้าเทียบกับข้าวเป็นโรคเนี่ย ผลกระทบกับข้าวเป็นโรคมากกว่านะครับลมก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับก็ขออภัยด้วยนะมันเป็นกล้องสดนะครับผมถ่ายกล้องสด ก็เลยอาจจะมีเสียงสภาพแวดล้อมที่มันจะดังสักนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยไปเดี๋ยวเราเดินนะครับพอดียาผมกองไว้ตรงนู้นแหละเดี๋ยวเราไปชมกัน ระหว่างนี้นะครับผมก็จะอธิบายว่ายา ในครั้งแรกนะครับที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะต้องประกอบไปด้วยยาเชื้อรา ยาเพี้ยนะครับยาหนอน ยาฮอร์โมน4ตัวหลักๆเท่านั้นนะครับใช้4ตัวหลักๆเท่านั้น และที่สำคัญนะครับ ไม่จำเป็นต้องบวกกันนะครับ อย่างเช่น ยาเพี้ยเนี่ย ไม่ต้องไปเอายี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มาบวกกันนะครับถ้ายามันเก่งจริงอะ เราใช้ยี่ห้อเดียวมันก็อยู่รวมถึงพวกยาหนอนยาเชื้อราด้วยบางคนไปเอา ยาหนอน ชื่อนั้น1ตัวชื่อนี้1ตัวมาบวกกันไปเอายาเชื้อรายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนู้นมา 3-4 ตัวมาบวกกันผมจะบอกเลยว่านะครับทำนาไม่ได้กำไรแล้วนะทำอย่างนั้นนะครับถ้ายาเขาดีจริงอ่ะตัวเดียวเขาก็อยู่ไอยาที่บวกกันเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงไหม การใช้ยาทุกครั้งนะครับใช้แค่ยี่ห้อเดียวเนี่ยเราจะรู้เลยในใจเราว่ามันดีไม่ดีถ้าของมันดียังไงมันก็อยู่นะครับจำผมไว้นะ ถ้ายิ่งใครแนะนำบอกว่าให้ใช้บวกตัวนั้นตัวนี้ดิแสดงว่ามันต้องมียาตัวใดตัวหนึ่งที่มันไม่ดี มันจะพาเราเสียต้นทุนเปลืองทุนด้วยนะครับเพราะว่ายาเนี่ย ก็ไม่มีใครได้ยามา ฟรีๆ นะครับผมฟรีๆหรอกนะครับตรงนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวไปชมกัน ทางด้านนู้น ก็สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับมือใหม่ถ้ามาชมคลิปผมช่องผมก็อยากให้กดติดตามนะครับกดติดตามเวลาผมลงคลิป ความรู้ดีๆนะท่านมันจะได้แจ้งเตือนนะครับที่โทรศัพท์ท่านนะมันจะได้แจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำนะครับผมก็ หวังให้พี่น้องเกษตรกรนะครับมือใหม่ไม่เดินหลงทางนะเพราะว่าการเดินหลงทางในการทำนาเนี่ย มันมีคำว่าต้นทุนทั้งนั้นนะครับรวมถึงผลผลิตในภายภาคหน้าด้วย อย่าใช้คำว่า แก้ตัวใหม่เด็ดขาดนะครับเวลาเรา ต้องใช้คำว่า เวลาเราทำนาเนี่ยเราห้ามใช้คำว่า แก้ตัวใหม่เพราะว่ามันจะทบไปรุ่นหน้าเรื่อยๆเดี๋ยวผมจะพามา ติดตามไหนๆก็ทำคลิปนี้แล้วนะครับผมจะพามาติดตามหลังการใส่ปุ๋ยนะวันนี้ก็ได้ประมาณ5วันแล้วนะครับ 4-5 วันแล้วนะ ผมก็ ไม่รู้ผมพูดไปหรือยังนะผมจะบอกนะครับ สิ่งสำคัญนะในการพ่นยาเนี่ยเราจะพ่นหลังจากเราใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับประมาณ 3-5 วันนะครับไม่เกินนี้นะเพราะว่าการที่ข้าวได้รับปุ๋ย 3-5 วันเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ข้าวเนี่ยกำลังแสดงอาการในการ งาม ข้าวอาจจะงามนะครับ งามในช่วงนี้แหละแล้วแมลงนะครับพวกแมลงพวกเชื้อราเนี่ย ชอบมากนะครับผมโดยเฉพาะแมลงปากดูด ก็เช่นแมลงวีขาวเพี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับพวกเนี้ยหนอนอย่างเงี้ยเขาจะชอบมากช่วงที่ว่าข้าวงามๆเนี่ยไป เห็นไหมครับข้าวก็อาจจะบางย้อมแหยมย้อมแหยมหน่อยนะครับถ้าใครได้ข้าวรูปร่างเนี้ย ไม่ต้องกังวลไปนะครับเดี๋ยวเขาแตกกอติดกันแน่นอน เดี๋ยวดู ขอชมรากข้าวซะหน่อยนะครับผม ว่าวันนี้มันพัฒนาไปถึงไหนแล้ว นี่นะครับผม กำลังสวยเลยนะครับตอนนี้กำลังแบบ ได้รับปุ๋ยไปพอสมควร นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเสียนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางปล่อยน้ำเข้าน้ำออกนะครับมันจะจมเลน เดี๋ยวเราขึ้นมาดูรากข้าวกันข้างบน นะครับ นี่นะครับผม เห็นไหมครับ ก็กำลังนะครับกำลังที่จะ ขยายนะกำลังที่จะกระตุ้นนะครับ เดี๋ยววางไว้นี่ค่อยมาดำต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูยากันเลยดีกว่าทางด้านนู้น นี่นะครับผม ยาที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้สักนิดหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับผมรากข้าวก็โอเคนะครับก็เดินดีอยู่ นี่นะครับที่ผมแนะนำพี่น้องเกษตรกร ตัวแรกนะครับผม ตัวแรกเลย ผมอยากจะให้ชมตัวนี้นะครับผมตัวเนี้ย เป็นยาหนอนนะครับ ทาคุมินะครับผมทาคุมิตัวเนี้ย จะเก่งเรื่องหนอนม้วนใบ เนี่ยผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะครับเรื่องใบขาวเรื่องหนอนม้วนใบเนี่ย พี่น้องเกษตรกรตอนนี้ผมบอกเลยว่าเขาได้รับ ผลกระทบพอสมควรนะ สำหรับตัวทาคุมิเนี่ย ตัวที่2เนี่ยจะเป็นตัวไทอะมีท็อกแซมนะครับตัวไทอะมีท็อกแซมเนี่ย จะเก่งเรื่องพวกเพลี้ยไฟนะครับผมเพลี้ยไฟบางครั้งพวกหนอนก็ได้นะแต่ผมหลักๆกับผมจะมากำจัดเพลี้ยไฟ นะครับผมส่วนตัวนี้เลยยาเชื้อราตัวที่3ที่เลี่ยงไม่ได้เลยนะครับนี่กล่องยังใหญ่เลยนะครับผมซื้อมาเนี่ยราคากล่องหนึ่งก็ 2,250 นะ ผมซื้อยกกล่องมาเลยนะครับผมเป็น บีม75 WP เนาะครับเนาะตัวเนี้ย ก็เป็นยอดยาเชื้อราอีกตัวหนึ่งนะ ที่ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรนะครับใส่ ตั้งแต่แรกเลยนะครับผมจะใช้อยู่2ตัวก็คือบีม75กับคาซูมินแอลนะครับ แล้วตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็นฮอร์โมนที่ผม พี่น้องเกษตรกรนะครับถามกันเข้ามาเยอะเลยว่า สาหร่ายเนี่ยผมใช้ฮอร์โมนสาหร่ายเนี่ย ยี่ห้ออะไรซื้อมาที่ไหน ผมไม่อยากให้พี่น้องไปโฟกัสที่ยี่ห้อนะครับเพราะว่าผมใช้อยู่หลายยี่ห้ออยู่ ก็เนี่ยอย่างรุ่นเนี้ยผมใช้ Power C นะเดี๋ยวรุ่นหน้าเนี่ยฉีดยารุ่น2รุ่น3เนี่ยถ้าผมใช้อีกกับผมก็ไม่ใช้ยี่ห้อเดิมนะครับผมก็ไปหาซื้อยี่ห้อไหนมีผมก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะครับเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็น สารสกัดจากสาหร่ายนะครับ บวกเกสรแข็งแรงสร้างการแตกกอส่งเสริมการแตกกอ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นตัวหลักๆนะครับที่ผมเอามาใช้เพื่อ การแตกกอการเร่งแตกหน่ออะไรอย่างเงี้ย ทำให้ และมันก็ไม่ใช่แบบพวกปุ๋ยเกล็ดอะไรด้วยนะพวกเนี้ยเพราะผมไม่เคยแตะปุ๋ยเกล็ดเลยนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะใช้สลับกับ ไอ้ตัวเนี้ยก็คือแคลเซียมโบรอนนะครับผมจะใส่แค่2ตัวเท่านั้น สำหรับ การใช้ฮอร์โมนในทำนาหนึ่งรุ่นเนี่ยไม่ต้องไปเอาฮอร์โมนที่แพงนะครับหรือว่าฮอร์โมนสำเร็จรูปนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่อ่ะผมก็อยากจะแนะนำประมาณนี้แหละครับผม ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป ซื้อฮอร์โมนตัวแพงๆนะครับฮอร์โมนที่เขา โฆษณาทั่วไปอ่ะเราใช้แค่ตัวถูกๆอย่างตัวเนี้ยผมซื้อมา300เนี่ยขวดหนึ่งนะครับใช้ได้30ไร่นะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ผมราคาก็อยู่ประมาณอย่างแคลเซียมโบรอนก็อาจจะ200อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้ได้ตกแค่ไร่ละ10บาทไร่ละ5บาทอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปใช้ตัวแพงนะครับผมจำผมไว้นะสำหรับการทำนานะครับอะไรที่พอจะลดต้นทุนได้ก็ต้องลดนะครับแต่ อะไรที่ไม่ควรลดต้นทุนนะครับ ก็ไม่ควรที่จะลดนะ อย่างเช่นนะครับ ยากำจัดวัชพืช นะนี่ผมจะให้ดูเลยนะครับ ยากำจัดวัชพืชผม นี่ครับกองกันเป็นสุสานอยู่นี่ ให้เห็นเลยว่าผมใช้จริงๆนะผมยาทุกตัวที่ผมแนะนำพี่น้องเกษตรกรอ่ะ คือผมใช้จริงๆผมไม่ได้ไปซื้อมาแล้วมาโฆษณาขายยานะครับเพราะว่าถ้าใครจะมาซื้อ เคมีภัณฑ์ยาต่างๆที่ผมเนี่ยผมก็ไม่มีเหมือนกันเห็นไหมครับนี่พอราโด ที่ผมแนะนำมาเลยทุกรุ่นนะครับนี่มากองกันอยู่ตรงนี้นี่ยังไม่ได้เก็บกลับเลยนะครับ พอราโดเนี่ย ไหนๆก็มายาเนี่ยเนาะผมจะขอย้อนไปยาอันนี้เป็นยาคุมฆ่าวัชพืชนะครับ พอราโดเนี่ยยาคุมฆ่าวัชพืช ตัวนี้นะครับ บิตโต้เห็นไหมครับนี่บิตโต้นะครับตาม step เป๊ะๆเลยส่วนไอ้ตัวแฟนนิ่งเนี่ย แฟนนิ่งเนี่ยมันเป็นยาคุมเลน นะครับแฟนนิ่งเป็นยาคุมเลน แต่ก็คือผมยังไม่ได้เก็บกลับไงมันก็จะรวมๆกันอยู่นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ไทอะมีท็อกแซมนะครับ แล้วก็ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พี่น้องเกษตรกรถามกันเข้ามาว่า ไทอะมีท็อกแซมเนี่ย ไม่ใช่ขออภัยนะครับบัวเนาะแมลงบัวเนี่ย จะเป็นแมลงปากดูดเนี่ย ผม มียารักษาไหมผมมีวิธีป้องกันไหมผมจะบอกพี่น้องเกษตรกรว่า บัวนะครับ ผมไม่เคยเจอนะมันยังไม่มีการระบาด หรือเป็นด้วย เหตุผลที่ว่าผมมาพ่นยาเพี้ยไฟพวกไทอะมีท็อกแซมเนี่ย ไปตอนช่วงที่ผมพ่นยาคุมฆ่าเนี่ยมันอาจจะกำจัดบัวช่วงนั้นก็ได้นะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรลองไปหา ซื้อใช้ นะครับซื้อใช้ดูนะครับว่ามัน จะได้ผลไหมมันจะเป็นเหมือนผมไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะผมก็ไม่อยากที่จะแนะนำนะครับเพราะผมไม่ทราบเหมือนกัน อะไรที่ผมรู้นะครับผมก็พยายามที่จะบอกนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผม ขอย้ำอีกทีนะครับสำหรับ ยาคุมฆ่าวัชพืชนะครับผมก็จะใช้อยู่ คู่นี้นะครับบิโต้กับพอราโดเนี่ยคู่นี้เป็นยาคุมฆ่าวัชพืชนะครับ ก็จะใช้อยู่ชุดเนี้ย ฉีดได้ 3-5 ไร่นะครับข้าวจะไม่โทรม ถ้าหญ้าเยอะหน่อยก็ใช้แค่3ไร่นะครับถ้า หญ้าน้อยก็ใช้5ไร่ก็พอนะครับแต่หลังที่เรา พ่นยาเนี่ยไปได้สักประมาณวันถึง2วันเนี่ยเราก็จะต้องเอาน้ำใส่ ในปริมาณที่เยอะนะถ้าเราเอาน้ำใส่น้อยเนี่ยหรือว่าน้ำมันไม่มีเนี่ยหญ้ามันจะฟื้นนะครับแต่ถ้าเราใส่น้ำเยอะเนี่ยหญ้ามันจะเน่าโอเคนะครับวันนี้ก็ขอ จบ คลิปนะครับการพ่นยาครั้งที่1ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ